ครับในขณะนี้ผมมาอยู่ที่สี่แยกไหซี่หูอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับจุดตรงนี้เป็นถนนสายสิงห์บุรีบางระจันชันสูตรมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าที่มูลนิธิอาสาสมัครร่วมกตัญญูจังหวัดสิงห์บุรี กำลังเร่งวางแผนเตรียมรับมือในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ การขับขี่ยวดยานพาหนะส่วนใหญ่จะใช้ความเร็วเกินขนาดหรือประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนขับรถด้วยความประมาทเมาสุราขณะขับขี่ยานพาหนะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศกับ ความร่วมมือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ลิ้นพันอ่ะสัมภาษณ์ได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้เสร็จตรงนี้ก่อน อ่าเจ้าที่ก่อน เอาเอาความเร็วก่อนเอาความเร็วก่อน ตอนนี้หนูให้เห็นใครที่เลย เอาให้เห็นให้เห็นมาใกล้ๆมาใกล้ๆเดี๋ยวรถชน เอาฮะตัดตัดแค่ไม้นี่นะ
เอกลักษณ์ผู้บาลาจันทร์
เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นนะ
ใช่ครับ